ดีไหม ผมเนี่ยนั่งรอต้นกล้าได้สักพักแล้วก็ผมได้ยินเสียงนะ เหมือนต้นกล้าเนี่ยกลับมาเฮ้ย
น้องต้นกล้าเจอวัดลังเบลเลอร์เลย
ไปได้มา เจออะไรนะ
เจอวัด
เจอวัดเหรอ
แล้วก็เจอหมู่บ้านเยอะเลย
ที่ไหน หมู่บ้านเยอะเฮ้ยทุกคน
แล้วมีคนใจดีด้วย
มีคนใจดี เฮ้ย
แล้วก็เห็นทองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทองอะไร
ไม่รู้กองอยู่อ่ะ
คนเยอะไหมต้นกล้า
เยอะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและก็โอเคนะทุกคนก็วันนี้นะครับผมเนี่ยได้มากับน้องอะไรนะ
ต้นกล้าครับ
นี่ครับก็นี่ทุกคน
สวัสดีครับ
นี่ ก็มาตามนั้นเมื่อวานเลยนะที่ผมเนี่ยได้บอกกับต้นกล้าไว้ว่าผมเนี่ยก็จะพาต้นกล้ามาเหมือนเดิมแล้วไปจับต้นกล้านี่นะก็ผมเนี่ยจะนำองค์พระนะครับนำขึ้นไปให้คนเมืองลับแลนะนี่ เมื่อวานก็มาไม่เจอท่านนะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปไหนเหมือนกันแต่วันนี้ผมคิดว่าน่าจะเจอนะโอเคเดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางไปหาคนเมืองลับแลกันเลยทุกคน ก็ต้นกล้าวันนี้ก็ เมื่อกี้นะครับไปเก็บหน่อไม้มาดู นี่เก็บหน่อไม้ได้หนึ่งหน่อนะ เอาไปทำอะไรต้นกล้าไปกินเหรอ ฮะ
ไปหาต่อ
ไปหาต่อไหม นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะนำองค์พระ กับ จีวรนะไปให้คนเมืองลับแลนี่วันนี้เราเนี่ยก็จะมาเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวแบบเมื่อวานนะ โอเคขอตัวเดินทางไปกันก่อนนะทุกคนไปกัน นี่ทุกคนผมเนี่ยก็ได้มาอย่างที่เมื่อวานแล้วนะ ก็ ขึ้นมานะแบบเหงื่อท่วมเต็มตัวเลย เพราะว่าองค์พระเนี่ยบอกเลยนะว่าหนักมากทุกคน หนักจริงๆ ใช่ไหมต้นกล้า นี่นะ องค์พระนี่แบบหนักมากเลยนะผมเนี่ยแบกมา ใส่กระเป๋าไม่ได้นะเพราะว่า มันสูงเกินนะองค์พระเนี่ยใส่กระเป๋าแบบไม่หมดนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้าไปหาท่านเลยผมว่าน่าจะอยู่นะวันนี้ ถ้าไม่อยู่ผมก็จะรอนะจนกว่าท่านเนี่ยจะเดิน มานะทุกคน ไปต้นกล้าเจอไหม นี่นะน้องต้นกล้าก็รอนะ น้องต้นกล้าเนี่ยดับมากเลยนะทุกคนเพราะว่า ช่วง วันก็ห่อนะครับคือน้องเนี่ยวิ่งตากแดดทั้งวันเลย เหมือนว่าไปเล่นบอลนะก็เลยหน้าเนี่ยดำตัวดำหมดเลยด้วย ให้กลับบ้านก็ไม่กลับนะ นี่ก็องค์พระเหมือนวันนี้นะครับ ผ้าเมื่อวานคือ หายไปแล้วนะทุกคน นี่ ที่ผมเจอผ้าวางอยู่ตรงนี้นะ มันได้หายไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่า ท่านเนี่ยมาเอาตอนไหนนะ ผมก็ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่เจอละ แสดงว่าท่านเนี่ยก็อยู่แถวนี้นะ ก็พาต้นกล้ามานะทุกคนเพราะว่าท่านเนี่ยบอกว่าอยากเจอต้นกล้านะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยากเจอเดี๋ยวเราเนี่ยมาลุ้นพร้อมกันนะว่าท่านเนี่ยจะบอกอะไรกับผมมั่ง นี่ ก็ เหมือนว่าท่านเนี่ยจะไม่มาเดี๋ยวจะนั่งรออีกสักพักหนึ่งแล้วก็ถ้าท่านมาเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ ใช่ไหมต้นกล้า ไหน นี่เลยก็ต้นกล้าก็ไปผูกคอไม้ข้อมือนะดูตรงมือทุกคนใช่ไหม ไปผูกคอไม้ข้อมือ มันก็ห่อนะก็ เราก็รอท่านจนกว่าท่านเนี่ยจะมา ก็มี หลายท่านเนี่ยให้ผมเปิดดูนะแต่ผมเนี่ยไม่กล้านะไอ้ผ้าโพกหัวของท่านเนี่ย เพราะว่ามันเป็น ของสูงนะผมก็เลยไม่กล้าไปแตะไม่กล้าไปยุ่ง นี่เมื่อวานผมก็เจอบนโขดหินนี่เลย แต่คือวันนี้ก็มาเนี่ยคือไม่เจอละไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมาเอาตอนไหน น่าจะตอนที่ผมเนี่ยเดินทางกลับแล้วแหละ มาเจอแบบไม่ตรงเวลานะแต่วันนี้คือผมเนี่ย จะนั่งก่อไฟแล้วก็รอจนกว่าท่านเนี่ยจะมานะ เพราะว่าวันนี้ก็นำไฟแช็กมาอยู่ ไปทุกคนเดี๋ยวรอจนกว่าท่านจะมานะเดี๋ยวก็ก่อไฟรอกันเลย ก็ต้นกล้าก็ไปหา พวกฟืนมานะ ก็เราเนี่ยจะก่อไฟตรงนี้กันเลยต้นกล้าไปหักไม้มาเดินดีๆไม่ระมัดระวังเลยต้นกล้าเนี่ย ไปหาไม้มา
เนื้อเที่ยว
ระวังระวัง ร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวก่อไฟไล่ยุงนะพวกยุงออก เพราะว่ายุงเนี่ยเยอะมากเลย
เมื่อกี้น้องต้นก็เดินออกมาได้อะไร แต่น้องต้นก็ไม่ได้เดินมา น้องต้นก็เดินมาแค่เดียว มันมีแค่มัน6 อัน จะ5 อันละ กูจะหลอกใจดูยิ่งหน้าก็ไม่ดี
ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้จุดไฟแบบว่าเสร็จแล้วนะ ดูไฟเนี่ยลุก ขึ้นมาแบบว่า นี่เลยไปโดนอะไร บอกว่าให้ระวังต้นกล้า
นี่ไงไฟมันอยู่ที่ไม่ทำ นั้นมาโดนเลยนะ
นี่นะ ก็ขอไฟให้ลุกเลย
มือแค่นั้นแหละ
เฮ้ยโจร ท่านมาแล้วนะ เจอไหมต้นกล้าดู
เจอครับ
เอาฟืนก่อนสวัสดีครับท่าน นี่นะท่านมาแล้วโจร ต้นกล้าเคยเจอไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเจอ ไปไหว้ท่านไป ก็จุดไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยท่านมาพอดีเลยนะ มีทุกคน ดู นี่นะ ก็ผ้าโพกหัวที่ผมบอกทุกคนเลยเจอไหม นึกเยภาษาก็แหละ ฮะ มาทางไหนครับท่าน ถ้ามาทางไหนครับเดี๋ยวเก็บภาษาก็แหละ
ลูก
อ๋อมาจากทางนู้นนะ นี่ ก่อไฟแบบลุกใหญ่เลยท่านมาถึงพอดีเป๊ะเลย เต้นกาไปใส่ไป นี่ ไปไหว้ไปสกาไปไหว้ท่านกันไป ระวังไฟนะ นี่ทุกคน ท่านมาถึงพอดีเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวจะมอบองค์พระให้ท่านนะ แล้วก็คุยกับท่านเรื่องหลายๆเรื่องเลยโอเค นี่นะ ทุกคน เดี๋ยวจะนำองค์พระนะไปให้ท่านกัน ไอโยก็เพอพี่น่ะ นี่นะ เป็นแบบว่าองค์พระเลย แล้วก็เป็นผ้าไตรจีวรนะ ก็เหมือนว่าท่านเนี่ย จะนำเอาไปไว้ในเมืองลับแลนะองค์พระที่ได้มาเนี่ย
พี่เล็ก
เนยเกลิโชรู
อืม
เขาจะนำองค์พระเนี่ยไปไว้ที่เมืองลับแลนะ อะไรต้องก็
ขัน
นี่น่าแบบให้คนมันเยอะๆเนยเกโกชุดนี่แหละฮะ เรียกผมมาทำไมครับ เฮ้ยขอชี้ไปทางต้นกล้านะ เนยเยลิโช ฮะ ทุกคน
ไม่
เขาบอกว่า จะพาต้นกล้าเนี่ยไปที่เมืองลับแลนะ ต้นกล้าไปไหม ฮะ ต้นกล้าเหมือนจะไม่กล้าไปนะ เดี๋ยวจะลอง ผมก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยกลัวจะออกมาไม่ได้นะ ลีนาวาเย่ใจ ทงโยเซีย
ตีเหรอ
ออกมาได้นะท่านบอกว่าถ้าเข้าไปแล้วออกมาได้นะ นี่ เหมือนว่าท่านเนี่ยจะชี้ไปทางต้นกล้า ว่าอยากให้ต้นกล้าเนี่ยไปกับท่านนะทุกคน แต่เขาไม่พาผมไปนะ นี่ดู คือท่านเนี่ยอยู่ในป่าแถว ดงไผ่นะทุกคน นึกเยเดอร์เยอะ ก็เหนื่อยอ่ะฮะ ท่านเนี่ยก็ไม่ได้เจอผมหลายวันเลยนะผมเนี่ยไม่ได้มานะเพราะว่าเนื่องจาก ไม่ได้ มา ก็ที่ผมได้บอกไปเมื่อวานเลยคือ เป็นวันเข้าหอทุกคน เป็นช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแหละ ก็ช่วงนี้ท่านเนี่ยยังออกมาอยู่ ดูดิทุกคนดู โห แบบกว่าจะได้เจอท่านเนี่ยคือแบบนานมากนะแล้วก็วันนี้คือมาแบบว่าตรงกันเลยเหมือนท่านเนี่ยจะรู้นะว่าผมเนี่ยเดินทางมาแล้ว ท่านก็เลยเดินมานะ ผมเนี่ยก่อไฟติดปุ๊บเนี่ยท่านมาเลย โอเคนะทุกคนเมื่อกี้ผมเนี่ย เหมือนว่ากล้องเนี่ยความจำมันจะเต็มไปนะก็เมื่อกี้นะท่านเนี่ยได้คุยกับผมว่าท่านเนี่ยจะพาต้นกล้าเข้าไปนะไปแป๊บเดียวนะเหมือนว่าจะไปแป๊บเดียวแล้วก็ต้นกล้าก็อยากไปแล้วด้วยเมื่อกี้คือเปลี่ยนใจไวมากเลยต้นกล้าอยากไปปะ นี่ดู อยากไปเหรอ เหมือนว่าท่านเนี่ยบอกว่าจะพาไปดูเมืองข้างในนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเนี่ย จะ ไม่เข้าไปนะจะรอด้านนอกว่าจะเป็นยังไงนะ ท่านเนี่ยจะพาต้นกล้าเข้าไป แล้วเราเนี่ยมารอลุ้นนะ ผมเนี่ยก็ จะรอดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ นำองค์พาเข้าไปเลยใช่ไหมท่าน เหมือนว่าจะนำองค์พาเข้าไปนะ ก็ ท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดีมากเลยผมก็ไว้ใจนะที่จะพาให้พาต้นกล้าเข้าไปนะ แล้วกล้าเข้าไปไหม นี่ กล้าเข้าไปนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตั้งกล้องไว้นะทุกคนเพราะว่าท่านเนี่ยตอนเขาเนี่ยเขาไม่อยากให้ผมอยู่ผมเนี่ยก็จะลงไปเอาของก่อนแป๊บหนึ่ง ไปเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินลงไปเอาของนะ เฮ้ยทุกคน ผมเนี่ยเดินมาถึงแล้วนะ คือ เมื่อกี้นะผมเนี่ยลงไปเอาของด้านล่างแป๊บเดียว แล้วผมเนี่ยตั้งกล้องทิ้งไว้นะ อย่างที่ท่านเนี่ยได้บอกเลย เดี๋ยวผมเนี่ยต้องกลับไปดูนะว่าท่านเนี่ยหายไปได้ไงนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนว่าท่านเนี่ยจะเดินกลับไปทางนี้หรือเปล่า แล้วต้นกล้าก็ไปด้วยนะประเด็น เฮ้ย ต้นกล้าไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปทางไหน ไม่เจอใครเลยนะ ไม่เจอใครเลย ผมว่าผมเนี่ยจะต้องกลับไป ย้อนดูนะว่าท่านเนี่ยหายไปได้ยังไงนะ ไปทางไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พาต้นกล้าไปด้วยประเด็นอะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องรอให้น้องต้นกล้าเนี่ยเดินทางกลับมานะ ก็จะไม่ปล่อยน้อง ให้ไปอยู่เขานะทุกคน เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าต้นกล้าเนี่ยจะกลับมาตอนไหน แล้วไฟเนี่ยคือแบบดับหมดแล้วนะ นี่ ผมไปเนี่ยคือ ไฟลงแบวของเนี่ยข้างล่างนะแล้วก็ตั้งกล้องทิ้งไว้ แล้วท่านเนี่ยก็พาต้นกล้าเนี่ยไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไปทาง ฝั่งนู้นหรือเปล่า ไม่รู้นะว่าผมเนี่ยจะตั้งกล้องเนี่ยเจอจุดที่เห็นชัดไหม เดี๋ยวรอดูกันว่าต้นกล้าเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะ โอเค ผมก็จะ นั่งรอแถวๆนั้นแหละ ทุกคน ดีไหม ผมเนี่ยนั่งรอต้นกล้าได้สักพักแล้วก็ผมได้ยินเสียงนะ เหมือนต้นกล้าเนี่ยกลับมาเฮ้ย
น้องต้นกล้าเจอวัดลังเบลเลอร์เลย
ไปได้มา เจออะไรนะ
เจอวัด
เจอวัดเหรอ
แล้วก็เจอหมู่บ้านเยอะเลย
ที่ไหน หมู่บ้านเยอะเฮ้ยทุกคน
แล้วมีคนใจดีด้วย
มีคนใจดี เฮ้ย
แล้วก็เห็นทองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทองอะไร
ไม่รู้กองอยู่อ่ะ
คนเยอะไหมต้นกล้า
เยอะ
เฮ้ยทุกคนต้นกล้าอยู่ดีวิ่งออกมาแล้วก็มาบอกผมเลยนะ เหมือนท่านเนี่ยจะให้ต้นกล้าแล้วต้นกล้าออกมาได้ไง ฮะ
ขอให้ออกมา
ใครออกมา
เออ
แล้วออกมาเลย ทุกคนดู ต้นกล้าเนี่ยออกมานะ เฮ้ย แล้วต้นกล้าบอกแล้วมีวัดเหรอ
เออ
วัดอะไรวัดสร้างเสร็จยัง
ยัง
ยังเหรอ เหมือนว่าวัดเนี่ยยังไม่เสร็จนะนี่ต้นกล้าพูดเองหมดเลยเฮ้ย ผมก็นั่งรอนะผมได้ยินเสียงตะโกนเมื่อกี้นะได้ยินเสียงหลายรอบแล้วก็ผมก็รีบกดเอากล้องขึ้นมากดเลยนะ ดูดิแล้วก็เจอต้นกล้าเนี่ยวิ่งออกมานะ เฮ้ย มีคนไหมต้นกล้ามีคนใจดีเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคทุกคนผมว่าเหมือนว่าต้นกล้าเนี่ยจะได้เข้าไปนะเหมือนว่า น่าเจอเขาเนี่ยสร้างวัดแต่ยังไม่เสร็จหรอกเสร็จยัง ยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง
โอเคทุกคนก็วัดเนี่ยยังไม่เสร็จนะ นี่ โหต้นกล้าเนี่ยได้เข้าไปนะแล้วก็เข้าไปดูอะไรหลายอย่างเลย อยู่ดีๆก็มาบอกนะเจอวัดหลังเบลเลอร์เลยนะ นี่ทุกคนเขาไปทางนี้เลยนะ เป็นไงต้นกล้าสนุกไหม
สนุก
สนุกเหรอ ดูดิต้นกล้าแบบบอกสนุกนะทุกคน เฮ้ย อยากไปบ่ะ
ยาก
โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวพาน้องต้นกล้าเนี่ยกลับบ้านก่อนแล้วกัน ก็ดีหลายเรื่องเลยนะ ก็เป็นแบบว่าน่าทึ่งมากเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวพาน้องต้นกล้าเนี่ยเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันกลับบ้านแล้วนะต้นกล้านะ เพราะว่าท่านเนี่ยได้นำพาเนี่ยไปไว้ที่วัดนะเขาได้นำพาไปไว้ไหนไหมไว้ที่วัดเหรอ เขาไปไว้ที่วัดนะทุกคน มีพระไหมข้างใน
มี
มีพระด้วยนะ เฮ้ย
น้องต้นกล้ากราบด้วย
ฮะ
น้องต้นกล้ากราบด้วย
กราบอ๋อต้นกล้ากราบพระด้วยนะ เฮ้ย แบบโหสุดยอดเลยอะ โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนละกันเพราะว่าพาน้องต้นกล้าเนี่ยมานานแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวรอเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยเดี๋ยวต้องมาหาท่านอีกแน่นอนทุกคนไป